สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสำหรับชาวราศีสิงห์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เปิดมาทิ้งถือเหรียญเลย <laughs> เรามาระวังอ่านะคะเรามาระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะ มันจะอาจจะมีปัญหาด้านด้านกฎหมายอ่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะตรงนี้นะคะ การโต้เถียงการถกเถียงอะไรพวกนี้นะคะ การใช้ถ้อยคำที่มันทิ่มแทงใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ บางครั้งเรื่องบางเรื่องเรื่องบางอย่างที่อะไรที่แบบเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความเห็นที่แตกต่างกันอะนะคะ ให้ใช้วิธีการอธิบายให้เข้าใจกันจะดีกว่านะคะ การใช้คำพูดส่อเสียดไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นนะ มีแต่จะรั้งให้เกิดปัญหาสร้างปัญหานะคะ สิ่งที่สำคัญเวลาที่เราต้องเอ่อโดยเฉพาะเวลาที่เราต้องทำงานร่วมกับคนหลายๆคนเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยแน่นอนว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำนะ บางทีมันก็ให้ความรู้สึกว่าแบบต่างคนต่างอยู่ดิ <laughs> ต่างคนต่างอยู่บางทีมันก็อาจจะไม่มันก็อาจจะไม่สำเร็จนะ เพราะว่าการทำงานบางทีมันต้องอาศัยการทำร่วมกันทีม ความเห็นที่แตกต่างมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือการรับฟังมากกว่า การเปิดใจรับฟังนะคะ อะไรที่ไม่เข้าใจก็ฟังกัน วิธีการในการแก้ไขปัญหาบางทีมันอาจจะไปถึงตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องเป็น ผู้นำในการเข้ามา แก้ไขความขัดแย้งนะคะ แก้ไขความขัดแย้ง เป็นตัวประสาน เป็นตัวเชื่อมโยงนี้ก็ได้นะคะ ให้แบบทุกๆคนเนี่ยใจร่มๆ แล้วก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อที่ให้แบบสิ่งที่เราทำมันประสบความสำเร็จ อ่า มันก็จะเกิดงานมันก็จะสำเร็จอะ คือสำเร็จคือมันไปด้วยกันไง เนี่ยคุณได้เก้าถ้วยมาด้วย แปลว่าก็มีโอกาสสูงมากที่ทุกคนอาจจะต้องเป็นคนมาช่วยพูดช่วยเคลียร์ ช่วยให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ที่จะทำให้งานมันเดินต่อไปได้เรื่อยๆ ทุกคนแฮปปี้ดีด้าอะไรประมาณนั้นนะคะ ทลายขีดจำกัดหรือข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่าง คลายความวิตกหรือความกังวลใจของหลายๆคนอะไรประมาณนั้นนะ นี่คือมันลักษณะของความเป็นผู้นำเลยนะเนี่ย แล้วไพ่ผู้นำมันขึ้นมาด้วย นะคะ คือจริงๆผู้นำในที่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องคุณต้องเป็นผู้นำจริงๆก็ได้นะ แต่อาจจะไม่ถึงว่าเป็นคนที่แบบสามารถที่แบบคุยได้เคลียร์น่ะบางทีคือนึกออกไหมบางทีเวลาคุยคุยกันเนี่ยไอ้คนนั้นพูดอย่างคนนี้พูดอย่างบางทีแบบมันจับต้นชนปลายมันไม่ถูกอะต่างคนต่างพูดต่างคนต่างเถียงนึกออกไหมแล้วเราเนี่ยเป็นคนแบบ conclusion อะเป็นคนคอยจับจุดจับประเด็นอะไรที่มันสำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคอยชักนำที่ทำให้แบบ การสนทนาการคุยกันเนี่ยมันแบบ เป็นไปด้วยความราบเป็นราบรื่นอะ คือ ไม่ใช่แบบเถียงกันข้างๆกูแล้วแล้วไม่จบ เถียงกันแล้วมันต้องจบมันต้องมีทางออกมันต้องมีบทสรุปอะไรประมาณนั้นนะคะคือเราอาจจะเป็นคนสรุป ก็ได้อ่านึกออกไหมก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเห็นได้ว่าโดดเด่นในเรื่องของการทำงานเป็นทีมค่อนข้างที่เยอะนะคะเนี่ย งานเป็นทีมเป็นทีมทีมแล้วความสำเร็จความสำเร็จมันเกิดขึ้นคุณได้ทั้ง The World The Sun เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะถ้าเป็นงานอะไรก็ตามเนี่ยที่ถึงมือคุณน่ะนะคะถึงมือชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่สำเร็จค่อนข้างที่จะสูง นะคะถึงแม้จะมีแปดดาบมาเป็นอุปสรรคนิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่ แค่ใบเดียวเพราะนั้นไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะอุปสรรคก็มีไว้ให้เราข้ามขีดจำกัดก็มีอะไรที่แบบ มันอาจจะมาถึง limitation และขีดจำกัดหรือข้อจำกัดอะไรบางอย่างก็ได้นั่นแปลว่าอะไรแปลว่างานของคุณน่ะนะคะอาจจะต้องเอ่อ มีข้อจำกัดในเรื่องที่ว่าต้องทำกันเยอะๆไงอาจจะไปถึงคลาวนี่อันนี้ถึงกลุ่มของผู้คนก็ได้ไอ้เนี่ยสองใบเนี้ย ทำงานกับคนหลากหลายนะคะหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายอายุ หลากหลายอาชีพเนี้ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะจริงๆมันมีอาชีพหลายๆอย่างที่มันต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆอะ นึกออกไหมคะพอคนมันยิ่งเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบอย่างเช่นการเป็นผู้จัด งานอีเวนต์หรืออะไรก็ได้ที่ต้องมีคนเยอะๆคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยได้นึกออกไหมคะก็จะมีอาชีพลักษณะนั้นที่แบบต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆอะเกี่ยวข้องกับความสุขความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องเป็นคนคอย control ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นงานลักษณะนี้มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างที่สูง อ่าอะไรลักษณะนั้นนะคะทีนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าลักษณะของไพ่เนี่ยนะสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เอ่อ นอกจากจะหมายถึงตัวที่แบบเราต้องเอ่อคุยกับคนอื่นคนเยอะๆทำงานกับคนเยอะๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งในชีวิตประจำวันของเราเองก็เช่นเดียวกันไม่ต่างกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือมันยังหมายถึงเอ่อการแข่งขันได้ด้วยนะคะตัวเราเองเนี่ยมันอาจจะถึงตัวเราแข่งขันกับตัวเองก็ได้นะคะ การแข่งขันกับตัวเองเนี่ยเป็นการบอกให้ถึงการพัฒนาศักยภาพ เนี่ยตัวตัวเนี้ยเป็นตัวที่บอกให้รู้ว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ เราต้องทำตัวประเภทแบบต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา นึกออกไหมบางคนเนี่ยคือเรียนจบมาตั้งนานแล้ว อ่าเรียนจบเพื่อสมมติจบอะไรก็ได้นะคะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องอะไรก็ได้แต่ว่า เราอะก็ยังมีสิ่งใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆให้เราได้เรียนรู้นะคะสมัยก่อนเนี่ยอันนี้ไอ้สิบเหรียญเนี่ยมันเกิดว่าสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะมีวิธีการทำงานอีกแบบนึงแต่สมัยใหม่เนี่ย มันมีความใหม่ๆเครื่องมือเครื่องไม้หรือวิธีการเนี่ยมันมีวิธีการใหม่ๆเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ยังหมายถึงว่าเราเองก็ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆซึ่งมันแตกต่างไปจาก วิถีชีวิตหรือวิธีการทำงานแบบเดิมๆของเราด้วยตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการเรียนรู้เนี่ยมีโอกาส คือมีโอกาสคืออาจจะหมายถึงการเรียนต่อ เรียนต่อให้จบอ่ะ อาจจะหมายถึงจบปริญญาตรีอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสเกิดขึ้น คือก็อาจจะหมายถึงคนที่แบบอาจจะไม่ได้เรียนเยอะแยะมากมายอะไรแล้วต้องมาศึกษาต่อ อ่าก็จะลักษณะหรืออาจจะหมายถึงการเรียนรู้ เมธอดหรือวิธีการใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นช็อตเป็นการเรียนรู้แบบระยะสั้นเงี้ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะมันเหมือนกับเป็นการที่พัฒนาตัวเองเอาง่ายๆนะพัฒนาศักยภาพและความสามารถตัวเองให้สามารถแข่งขันกับคนอื่นๆได้ตัวเพจตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่าใหม่ๆไอเดียใหม่ๆวิธีการใหม่ๆคือมันมีสิ่งใหม่ๆมันเกิดขึ้นมากมายนึกออกป่ะ นวัตกรรมใหม่ๆก็ได้นะคะอ่ามันอาจจะถึงหมอก็ได้เนี่ยคุณอาจจะเป็นหมอก็ได้ที่แบบต้องเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆวิธีการผ่าตัดวิธีการรักษายาเยอะอะไรใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆเงี้ยแม้กระทั่งพวกหมอศัลยกรรมเงี้ยก็ต้องมีเทคนิคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือวิทยาการอ่ะมันล้ำหน้าอยู่เรื่อยๆมันมีการพัฒนาเรื่อยๆเราก็ต้องตามเทคโนโลยีพวกนั้นน่ะ นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่เป็นตัวกระตุ้นให้ชาวราศีสิงห์ได้รู้ว่าบางครั้งเนี่ยนะคะการทำงานของเราเนี่ยคือเราต้องรู้จักพัฒนาตัวเองให้ให้ดีขึ้น นะคะเพิ่มศักยภาพของตัวเองด้วยนะอย่าจำกัดตัวเองแค่เรื่องเดิมๆสิ่งเดิมๆมันไม่ได้แล้ว นะคะมันไม่ได้นะคะเพราะโลกมันเปลี่ยน อ่าโลกมันเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราเองก็ต้องแบบเปลี่ยนตามด้วยพัฒนาตัวเองให้ตามด้วยอย่างเงี้ยมันถึงจะทำให้ เอ่อเราสามารถอยู่ได้บนสังคมบนเนี้ยเออบนโลกใบเนี้ย <laughs> นึกออกไหมคือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าลักษณะของสายงานหรือลักษณะของเส้นทางอาชีพของแต่ละคนเนี่ยนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะแต่สิ่งเนี้ยสำหรับบางท่านต้องใช้คำคำนี้ดีกว่าเพราะว่าเราดูแบบทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของไพ่คือบางท่านที่มีโอกาสที่เส้นทางชีวิตของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วต้องมีการเรียนรู้อะไรที่มันใหม่ๆอย่าย่ำอยู่กับที่นะคะ คุณอย่าไปคิดถึงพวก ของเก่าของโบราณอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแล้วก็ <laughs> อาชีพขายของเก่าอะไรมันมันก็อีกเรื่องนึงนะคะซึ่งมันก็จะแตกต่างกันแต่ว่ามันก็จะมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือการทดสอบใช่ไหมอาจจะมีเทคโนโลยีที่แบบมามาตรวจสอบว่าไอ้นี่มันเก่าจริงหรือเปล่า มันเป็นสิ่งมันเป็นของเก่าจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการตรวจสอบอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามนะคะลักษณะไพ่ชี้ชี้ชัดให้เห็นว่าเราต้องพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหางานอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปลี่ยนงานอะไรพวกนี้นะคะล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ทั้งนั้นคือคุณต้องพัฒนาทักษะของคุณให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคุณถึงจะมีโอกาส นะคะที่จะได้ตำแหน่งในสิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยบางคนอยากเป็นผู้บริหารอยากเป็นได้ตำแหน่งสูงๆอยากเป็นผู้จัดการอยากเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเนี่ยคุณต้องแข่งขันกับคนอื่นเยอะแยะมากเยอะแยะมากมายแปลว่าอะไรแปลว่าความสามารถเราณตอนนี้แข่งขันคนอื่นได้แต่การที่เราจะเอาชนะเป็นที่หนึ่งเราต้องมีอะไรที่มากกว่าคนอื่น นึกออกไหมคะมันก็จะได้สัตว์นั้นเพราะนั้นโอกาสที่จะสมหวังเก้าถ้วยมันรออยู่นะเก้าถ้วยสิบถ้วยนี่มันมารอแล้วนะ เนี่ยเก้าถ้วยสิบถ้วยเทมเดอะซันมาอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือตรงเนี้ยตอนเนี้ยเราต้องทลายขีดจำกัดหรือข้อจำกัดของตัวเองนะคะอะไรที่มันถ่วงรั้งเราเอาไว้ไอ้ตรงเนี้ยเลิกกลัวเลิกกังวลเลิกหาข้ออ้างนู่นนี่นั่นนะคะการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบต้องรอวันนั้นรอวันนี้รอฤกษ์รอชัยไม่จำเป็นนะคะคุณสามารถเริ่มได้แต่แต่ตอนนี้เลย นะแล้วมันจะดีเองนะคะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าการเรียนรู้อะไรใหม่ๆมันใช้เวลานะมันไม่ใช่แบบเรียนปุ๊บรู้ปั๊บโอ้ ก็ถ้าจะจีเนียสขนาดนั้นก็อีกเรื่องนะบางคนก็ฉลาดใช่ไหมมีเขาเรียกอะไรนะเป็นคนที่มีความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่อนข้างที่จะสูงอ่าความสามารถในการรู้คือเรียนรู้ได้เร็ว นึกออกไหมคะอ่ะซึ่งแต่ละคนไม่เท่ากันนะต้องบอกไว้ก่อนนะบางคนก็คือแบบ เก็ตอ่ะอ่านแป๊บเดียวเข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือเร็วหัวหัวเร็วคิดเร็วคิดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บางคนก็ใช้เวลาเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามตัวนี้มันหมายถึงการพัฒนาทักษะมันต้องใช้เวลากว่าที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่เมื่อประสบความสำเร็จแล้วทุกอย่างอะไรที่คุณฝันสิ่งที่คุณอยากจะได้เนี่ยคุณจะได้มาหมด นึกออกไหมตัวนี้มันตัวปิดอะปิดคืออนาคตเนี่ยทั้งอนาคตใกล้ทั้งอนาคตไกลคือมันมันดีทั้งคู่อะนึกออกไหมแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวที่บอกให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงนะ อืมชีวิตคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยเปลี่ยนแปลงในทางที่ทำให้คุณมีความสุขเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณแบบประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก อ่าถ้าเป็นเด็กน้อยก็หมายถึงว่าการเรียนในช่วงนี้เนี่ยคือต่อไปเนี่ยอดทนเรียนไปเรื่อยเนี่ยขยันขันแข็งเนี่ยก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างที่สูงเรียนจบแล้วก็จะมีงานทำมีคนมาแบบมารอต้อนรับ นึกออกไหมเอ้ยมาเลยมาทำงานที่นี่สินึกออกไหม เอออาจจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันมีแต่เรื่องดีๆอ่ะ นึกออกไหม แต่ว่าไอ้เรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องมาพร้อมกับความพยายามของเราด้วยตรงเนี้ยเป็นไพ่บอกในเรื่องของความพยายามนะคะแปลว่าอะไรแปลว่าณตอนนี้ถ้าชาวราศีสิงห์ท่านใดคุณยังพยายามไม่พอ <laughs> ยังไม่สำเร็จยังไม่ได้แต่ว่าคุณต้องพยายามให้มากกว่าเดิมนะจ๊ะเนี่ย ต้องพยายามให้มากกว่าเดิม ต้องซ้อมต้องขยันนะคะจะเป็นการเรียนการกีฬาการทำงานการกิจกรรมวัตถุอะไรก็ตามนะคะ เนี่ย แปลว่าเราต้องขยันให้มากกว่าเดิม นะคะอย่าทำเป็นเล่นเป็นหัวเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆไร้สาระไปวันๆอย่างเงี้ยไม่ได้ละนะคะคืออยากจะเล่นก็คือเล่นไพ่ไพ่ที่บอกให้เล่นคือตัวนี้นะ ไร้สาระไปวันๆเล่นเล่นไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันอาจจะไปถึงเราอาจจะมีความสุข ในชีวิตในช่วงนึงแต่ว่าท้ายสุดเราต้องมีความรับผิดชอบจำเอาไว้นะคะช่วงชีวิตวัยเด็กมันมีจำกัด ความสนุกในวัยเด็กมันมีจำกัดเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเติบโตขึ้นเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะนี่คือการเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กสู่ความเป็นผู้ใหญ่และตอนนี้เนี่ยไพ่มันค่อนข้างที่คิดว่าเราต้องรู้จัก โตรู้จักรับผิดชอบตัวเองได้แล้วนะคะก็จึงได้จากนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะอย่าลืมนะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไม่ขี้เกียจ นะจ๊ะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ